สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหนึ่งธิดาเขื่อนเชียงสา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง ช้างน้อย ยอดกตัญญู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล ยังมีโขลงช้างโขลงหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ และในโขลงช้างนี้ก็ยังมีลูกช้างยอดกตัญญูเชือกหนึ่งที่มีนิสัยร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน ลูกช้างต้องคอยดูแลแม่ที่แก่ชราแล้ว ซ้ำยังตาบอด ไปไหนมาไหนเองก็ไม่ได้ หาอาหารเองก็ไม่ได้ จึงทำให้ลูกช้างไม่สามารถไปวิ่งเล่นเหมือนลูกช้างตัวอื่นได้ จนวันหนึ่งพระราชาได้มีพระกระแสรับสั่งให้ทหารออกไปเสาะหาช้างเชือกหนึ่งเพื่อมาเสริมบารมี แต่ที่หามาได้นั้นก็ยังไม่เป็นที่พอพระทัย จนกระทั่งมาเจอลูกช้างยอดกตัญญูเชือกนี้ เหล่าทหารจึงทำการคล้องช้างไว้ได้สำเร็จ โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยนะ ปล่อยข้า จับข้าไว้ทำไม แม่ แม่จ๋า ช่วยลูกด้วย หยุดร้องโอดโอยได้แล้วเจ้าช้างน้อย เจ้าจงฟังข้า เจ้าเป็นช้างที่โชคดี เพราะเจ้าจะได้ไปเป็นช้างคู่กายขององค์เหนือหัวของพวกข้า เจ้าจะมีชีวิตที่สุขสบายตลอดปีตลอดชาติ ไม่ ข้าไม่ต้องการ ปล่อยข้าไปเถิด ท่านผู้ใจบุญ ข้าต้องกลับไปดูแลแม่ที่แก่ชราแล้ว ซ้ำยังตาบอด ไปไหนมาไหนเองก็ไม่ได้ หาอาหารเองก็ไม่ได้ ถ้าท่านจับข้าไป แม่ของข้าจะอยู่อย่างไรเล่า ไม่ได้หรอก เดี๋ยวพวกข้าจะถูกโบยหลังลาย เสียเวลามามากพอแล้ว ไปกับพวกข้าซะดีๆเจ้าช้างน้อย ฝ่ายแม่ช้างที่รู้สึกผิดปกติที่ลูกช้างยังไม่กลับมา จึงออกคลำทางย่างหา ลูก ลูกแม่ เจ้าอยู่ไหน แม่ออกมาตามหาเจ้าแล้ว ลูก ลูก เหล่าโขลงช้างเห็นเช่นนั้น จึงเกิดความสงสาร เพราะเห็นว่าลูกช้างเป็นเด็กดี จึงช่วยออกตามหาอีกแรง พอเหล่าโขลงช้างเดินทางไปถึงเขตพระราชวัง แม่ช้างก็ตะโกนหาลูกเสียงดังลั่น ลูกช้างที่ได้ยินก็ตะโกนตอบกลับแม่ช้างเสียงดังลั่นเช่นกัน แม่ช้างเดินตามเสียงของลูกช้างไปจนเจอ ทั้งสองโผล่เข้ากอดกัน ร่ำไห้ด้วยความดีใจ แม่ช้างก้มลงกราบขอชีวิตลูกช้างจากพระราชา ท่านพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ ปล่อยลูกข้าไปเถิด และจับข้าไปแทน ลูกข้าเป็นเด็กดี คอยดูแลข้ามาตลอด ทันใดนั้นเสียงมหาดเล็กก็ดังขึ้น ทหาร จับแม่ช้างไปขังไว้ หรือไม่ก็ไล่ออกไปให้พ้นเขตพระราชวัง อย่าให้มากวนพระทัยองค์เหนือหัวของพวกข้า เอามันออกไป ไม่นะ ไม่ อย่าจับแม่ข้าไปเลย จะให้ข้าทำอะไรข้าก็ยอม แม่จ๋า ชาตินี้ลูกมีบุญน้อย ไม่ได้คอยอยู่ดูแลแม่อีกต่อไป ถ้าชาติหน้ามีจริง ลูกขอเกิดเป็นลูกแม่อีก บุญอันใดลูกสร้างมาแต่ปางก่อน จงสะท้อนถึงคุณแม่ที่เกื้อหนุน คอยกล่อมเกลี้ยง เลี้ยงดูด้วยการุณ ทดแทนบุญคุณแม่ทุกชาติไป เอาละ เอาละ ข้าเห็นความรักที่พวกเจ้าทั้งสองแม่ลูกมีให้แก่กัน ข้าจะปล่อยพวกเจ้าทั้งสองกลับสู่ถิ่นดินแดนของพวกเจ้า ทหาร จงหากล้วย หาอ้อย มาให้พวกช้างโขลงนี้กินจนอิ่มหนำสำราญ และปล่อยกลับเข้าสู่ป่าไปซะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ใดมีความกตัญญูกตเวที ย่อมแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ